อืมมาครับสวัสดีครับทุกท่านที่หลงกันเข้ามาดูเช่นเคยครับผมนะเรามาต่อกันกับ Voidtrain ใน part ที่เจ็ดกันดีกว่านะต่อจาก part ที่หกและ part ที่หกก็ต่อจาก part ที่ห้า <laughs> จะบอกทำไมวะโอเคมาเดี๋ยวขอเคลียร์เส้นทางนิดนึงแล้วกันนะรู้สึกว่าเอ่อกับระเบิดที่มันทิ้งไว้นี่จะยาวเหลือเกินยาวไปถึงนู่นเลยเดี๋ยวพอเคลียร์เส้นทางเสร็จแล้วเราอาจจะต้องมาเอ่อซ่อมรถไฟกันต่อนะส่วนในระหว่างนี้ก็ขอเชิญชมอืมนี่ทักษะการยิงปืนขั้นโหด อืมนี่ไงยิงกับระเบิดไร้ทางสู้ <laughs> แต่ถ้ามันมาถึงตัวเราก็สู้ได้เหมือนกัน นี่ไงเป็นไง <laughs> มาถึงตัวจนได้พื้นพังเลยเออเดี๋ยวต้องซ่อมก่อนมันซ่อมได้ไหมเนี่ยพื้นพังแบบนี้อ๋อซ่อมไม่ได้มันต้องรื้อทิ้งเลยไม่เป็นไรใส่ใหม่ก็ได้นะ มี spare ไม้เยอะอยู่ ได้มาจากเอ่อน้องหมูเด้งที่น่ารักทั้งสองตัวนี้โอเคมาเดี๋ยวเราเก็บของเข้าคลังก่อนดีกว่านะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราต้องซ่อมเออเราเราเก็บไว้กับตัวก่อนซ่อมก่อนตอนนี้นะเหล็กเนี่ยต้องใช้ เดี๋ยวต้องซ่อมชั้นอีกอืม อืมไหนเตาหลอมนี่ก็ใช้เหล็กเหมือนกันอันนี้ใช้เออโอ้โหเหล็กก้อนอาจจะต้องเผาก่อนนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเอาที่ทุยเอาอันที่ซ่อมได้ก่อนนะอันไหนซ่อมไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อืมอุ้ยน้ำหมดแล้วเดี๋ยวเติมน้ำให้น้องก่อน อืมเป็นไงชุ่มฉ่ำไหมจ๊ะ เย็นสบายเนาะ มาซ่อมกันต่อ อืม มีอะไรให้ซ่อมอีกเยอะอืม อืม เดี๋ยวเราต้องไปซ่อมหลังขบวนด้วยโอ้โหเมื่อกี้โดนฉลามมาแงะไปหนึ่งที พังยกแถบเลย อันนี้ต้องใช้เหล็กเดี๋ยวก่อน เรามีเหล็กเยอะใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะผมกำลังคิดอยู่ว่าจะใช้เหล็กที่เก็บเอาไว้ดีหรือว่าจะหลอมขึ้นมาใหม่เลย เราจะได้ใช้แบบเขาเรียกว่าไงนะไอ้เหล็กที่เก็บเอาไว้จะได้เอาไปทำแบบอย่างอื่นอะทำน็อตทำสปริงอะไรพวกนี้ นี้เราหลอมแบบเป็นเศษเอาดีกว่า ใส่ฟืนหน่อย เอ่อเอาสักเอ่อห้าอันแล้วกันนะน่าจะพอ อืมห้าอัน มาหลอมแบบเต็มแม็กซ์ รอสักครู่แล้วกันนะ แหมจะเข้าสถานีอีกแล้ว ไม่รู้ว่าไอ้เหล็กที่หลอมมาเนี่ยจะพอไหมนะคือมันน่าจะต้องใช้เหล็กเยอะอยู่นะเอาคร่าวๆเอาผมมองไว้ก็น่าจะสามอันนะแต่ถ้าไม่พอเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเอาวันนี้แล้วกัน คือจริงๆก็นั่นแหละที่บอกนะกะว่าจะเอาอันนี้ไว้ ทำอย่างอื่นน่ะเอาไว้ทำน็อตทำสปริงนะเลยไม่อยากไปยุ่งกับมันเท่าไหร่ แต่ว่าอืมไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าไม่พอใช้เดี๋ยวเราก็ ถอนมาใช้ก่อนแล้วกัน <laughs> น่าจะหมดแล้วล่ะโอเคยอดรวมสุทธิค่าเสียหายอยู่ที่เอ่อเหล็กก้อนสี่ก้อนนะ มาเก็บไปก่อนเลย หรือห้าก้อนมาเนี่ย เมื่อกี้นับผิดปะวะ <laughs> ไม่เป็นไร เรามีเหล็กเยอะตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไปเผาเอา โอ้ยโอ้โหน้อง น้องกรี๊ดซะแบบแสบแก้วหูเลยเมื่อกี้ อืมเก็บให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเอา sample ไปให้น้องด้วย โอ้โหมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย เอาเหล็กมา ยัดเก็บคืนกล่องก่อน อืม อันนี้จะเอาไปเลยนะ Blue Sample สี่อัน อืม นี่เลยจุกๆเลย แหมอยากให้มันมีต้น sample ให้ปลูกจังเลยนะ มันจะได้แบบนะ เก็บ sample มาให้น้องบ่อยๆนะ <laughs> มันจะขี้โกงเกินไปไหม มาอันนี้สำคัญนะเนี่ย รีไซเคิลเนี่ยผมแบบถังขยะนะ ใช้ไงก็ไม่รู้อะ <laughs> พูดไว้ก่อนว่ามันสำคัญนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันสำคัญยังไง แต่ก็นะ เผื่อว่าเอาไปย่อยอะไรได้นะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดี อันนี้ยางเหรอ มันเป็นส่วนประกอบสำหรับของคราฟในอนาคตปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้มีกี่เวลวะเนี่ย สี่สิบสี่ โอ้ก็นะ ถือว่าไม่เยอะไปหรือไม่น้อยไปนะ มันก็นะ ไม่เยอะไม่น้อยกลางๆแหละ เฮ้ย อันนี้พลาดไปได้ไงวะเนี่ย Basic Defense จัดมาหนึ่งอัน คืออะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวค่อยลงไปดูแล้วกันนะว่ามันใช้งานยังไง อ้าวเวรกรรมแต้มหมด โอเคมา อ้าวอะไรวะเนี่ย เออโหจะแปลไทยยังไงดีวะ เอาเรียกว่าแรมแล้วกันนะ แรมเนี่ยจะถูกติดตั้งไว้ที่ด้านหน้าของหัวรถจักรนะ โดยการเอ่อใช้คอนโซลที่อยู่ในสถานีนะ เป็นตัวติดตั้งนะ แล้วก็มันจะไม่สูญเสียความทนทานด้วย แล้วก็ระดับของมันนะจะช่วยเพิ่มจำนวนช่องของป้อมปืนให้เพิ่มขึ้นได้ แล้วก็อีกนะ ไอ้แรมเนี่ยสามารถทำลายสิ่งกีดขวางใน outpost ได้นะ แต่ว่าเราต้องมีเครื่องยนต์ก่อน ยังไง เราต้องมีเครื่องยนต์แล้ว ขอเครื่องยนต์สักอันหนึ่ง <laughs> มีไหม มีให้เรียนไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยไปดูทีหลัง แต่ตอนนี้ก็ขอทำนี่ก่อน โอเค เจ็ดอันก็น่าจะเหลือเฟือแล้วล่ะนะ เอาไว้ทำยา เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องใช้หนังด้วยใช่ไหม อุ้ย ขออภัยครับผมนะ แหมช่วงนี้ <coughs> สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะ ว้าลมขึ้นเป็นธรรมดานะ หิวข้าวด้วย มา เอาเหล็กมาซะหน่อยดีกว่า เผานิดนึง เอาไว้ทำชุดเกราะ อีกสิบสองวิ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็แต่งปืนรอดีกว่า เอ่อ มีของดีกว่านี้ไหม ไม่มีหรอ ด้ามจับอันนี้คือดีสุดแล้วใช่ไหม อันนี้เหมือนแบบความนิ่งมันลดลงอ่ะ อืม ยังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวมีชิ้นอื่นที่น่าสนใจกว่านี้ไหม ไม่รู้อ่ะ มันตอบยากนะให้มันดูค่าเลย เพราะเราจำค่าเดิมมันไม่ได้เนี่ยแหละ อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ อาจจะมีชิ้นที่ดีกว่าในอนาคต แต่ตอนนี้เรายังไม่มีแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราค่อยๆหาไป นี่ไง ใช่ไหมโหรถจักรนี้ปะ นี่แหละ Steam Engine โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาแต้มมาเพิ่มก่อนนะ เหมือนแต้มตอนนี้จะไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะ น้อยมาก อืม ไม่มีกระสุนพิเศษเลยอะขอกระสุนพิเศษหน่อย พอดีว่าถ้าได้ปืนมาวันหนึ่งจะเอาไปใช้น่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เมื่อไหร่นะ เนี่ยแล้วผมก็จะชอบมาดูตรงเนี้ยไอ้ตึกเนี้ย แล้วมันก็ไม่เคยมีอะไรให้เลยนะ แต่ก็ <laughs> แต่ก็อดใจไม่ไหวต้องมาดูทุกทีเลยอะ จะเอ๋เผื่อจะมีอะไร อุ้ย ไม่มีอะไร มา ไปกันต่อดีกว่า เอ่อ อ้าว มีหนึ่งกล่องตรงนี้มาจัดเลย อุ้ย red sample ของโคตรดี มาเปิดกล่องนี้ก่อน เผื่อจะมีกระสุนพิเศษ ไม่มี ไม่มีเลย <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ดิ ไม่เป็นไร เอ่อ ไหนขอดูหน่อย อันนี้มีอะไรมั่ง จะมีของดี เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เห็ด เอ่อ อาหารน้องเหรอ เดี๋ยวขออ่านก่อนนะ เอ่อ ไหนดูซิ เอ่อ ประสิทธิภาพของโรฟิโมนะ จะแสดงออกมาในรูปแบบของความสุขนะ เพื่อที่จะเติมไอช่องพวกนี้ให้เต็มนะ จำเป็นต้องป้อนเห็ดให้กับสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยนะ เอ่อ เมื่อป้อนเห็ดจนเต็มแล้วนะ ค่าก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็การใช้ perk พิเศษของโรฟิโมก็จะถูกปลดล็อก คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมไม่ค่อยเข้าใจประโยคสุดท้ายเท่าไหร่ มันแบบมันเหมือนเป็น negative อะมันผลแง่ลบอะมันจะปิดกั้นเอ่อช่องอะไรของมันก็ไม่รู้นะ จำนวนช่องที่สามารถแบบขยายได้โดยการแบบเขาเรียกว่าไง เอาสลัดเห็ดไปป้อนให้แล้วผมว่าสลัดเห็ดกูจะไปหาจากไหนวะเนี่ย อาจจะต้องไปทำเองหรือเปล่า เอาเห็ดไปทำสลัดหรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบเอาทีหลัง เดี๋ยวตอนนี้เราไปลุยกันก่อนดีกว่านะ โอเค เคมีเสร็จแล้ว อย่างงี้เราก็ทำยาเลยแล้วกันนะ ต่อเลย เจ็ดอัน จัดมา เดี๋ยวต้องทำเกราะเพิ่มด้วยมั้ง น่าจะไม่พอ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ขอดูของแป๊บนึงก่อนนะ เอ่อ อันนี้ไม่ใช้ละ เก็บไปก่อน อืม ให้เห็ดเลยดีไหม แต่ผมว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่าไหม เพราะว่านะ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันทำเป็นสลัดเห็ดได้เลยเปล่า ดีผมอยากให้อันโหดๆก่อน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง มา ขอน้ำก่อน มีใครหิวน้ำไหมจ๊ะ ไม่มีเนาะ โอเค เอ่อ ในนี้ทำสลัดเห็ดไม่ได้วะ มันทำสลัดเห็ดยังไงอะนะ เรามายุ่งอยู่กับสลัดเห็ดในเห็ดธรรมดาก็ยังไม่ป้อนเลย มางั้นทำเกราะก่อนแล้วกัน งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราตัดข้ามช่วงไปเลยดีกว่าไหมเนี่ย นะ เดี๋ยวทำเกราะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า พูดมาสองสามรอบแล้วว่าจะไปลุย ยังไม่ได้ลุยสักทีแวะข้างทางตลอดเลย อ่ะ ขอใส่ก่อน อยากรู้ ไหนตัวนี้จะเป็นยังไง มันจะมีทักษะอะไรที่เหมาะกับการมาอยู่บนรถไฟสุดเจ๋งของเรามั่ง อืม ขอต้อนรับสู่โลกใบนี้ เอาน้องอยู่นี่ เมื่อกี้ skill อะไรอ่ะ เอ่อ มี skill เชฟขั้นสองกับ เอ่อ นักซ่อมเหรอ งั้นเอาเป็นว่า อืม ขอต้อนรับสู่รถไฟของเรานะจ๊ะ <laughs> ได้พวกมาอีกหนึ่งคน เอ้ย อีกหนึ่งตัว ชื่อเหมือนกันเลยเหรอ มันไม่ได้เป็นชื่อด้วยซ้ำ มันเป็นชื่อเผ่าอะ ยังไงก็แล้วแต่ เราก็มาต้องลุยจริงๆกันละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเลยเหรอ โอ้โห รัวเกิน <laughs> โอ้โห ใช้ปืนยี่ห้ออะไรพี่ อืม รัวขนาดนั้น มันจะโกงกันเกินไปแล้ว อืม อืม ในที่สุดก็ได้มาลุยจริงๆสักที หลังจากโม้มานานว่าจะมาลุยแต่ก็ไม่ลุย อืม ไม่ ไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ อืม เล็งแบบเน้นๆแล้วนะ โอ้โห กระสุนมันไปช้าเกินอะ คือปัญหาของเราตอนนี้คือปืนมันไปช้า อยากได้ปืนใหม่มากเลย แต่ไม่ได้สักที อืม drop มาเป็นชิ้นๆนะ drop มาเป็นแท่งไม่ได้ เออ หมายถึงว่าเป็น เป็นแบบเป็นปืนเลยอ่ะ ไม่ใช่มาเป็นแบบ part ให้เรามาประกอบเองเงี้ย เออ ส่งของของนายมาให้ฉัน เดี๋ยวนี้ โอ้โห มันอยู่กันไม่สุขเลย <laughs> ขยับไปเรื่อยเลย อืม อยู่นิ่งๆหน่อย ขอยิงแบบ ขอยิงแบบจับวางอ่ะ อืม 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 โอ้ไม่ไหวละ คือมันไกลมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวขอเข้าไปใกล้ๆก่อนนะ เอาสัก เอ่อ มุมนี้แล้วกัน มันก็มุมเดิมนี่หว่า อืม โอ้โห <laughs> มันยิงกันรัว อืม อืม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มันมุมอร่อยเปล่าวะเนี่ย อ้าว อืม อืม เฮ้ย นี่มันมุมอร่อยนี่หว่าเนี่ย ยิง ยิงหัวไม่ได้ ยิงขา อืม ยิงหัวไม่ได้ ยิงขา ยิงขา อืม อืม <laughs> มาเลย บอกเลยว่าเล็งหัวไม่ได้ก็หัวแม่ตีนอ่ะ อืม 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 ย้ายมุมไปก็เท่านั้นแหละ อืม โอ้โห มันยิงกันโหดเกิน อืม มีปืนยาวมาแบ่งกันบ้างดิ อยากใช้บ้าง อืม ไม่มีใช้กับเขาเลยเนี่ย หมดยัง ยังไม่หมด แน่ มันขึ้นมุมอร่อย มันขึ้นมุมอร่อย แบบนี้ก็เสร็จโจร อืม ยิงหัวเข่า อืม บอกเลยว่าเข้าหัวทุกนัด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ยังไม่หมด ยังไม่หมด มันยังไม่หมด มา มันขึ้นมุมอร่อยละ ยิงขา เอาไม่โดน อืม ยิงหัวไม่โดน โอ้ย มัน <laughs> reload แอนิเมชันอะไรตอนนี้ เออ อืม เออ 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 จำได้ว่าเหลืออีกตัวหนึ่งเนี่ย ไอ้พี่เบิ้มปืนกลไหม นะ ไอ้พี่แนนปืนกล มันไปไหนละ หรือว่าเรายิงมันตายไปแล้ว อืม เก็บของก่อน แต่เพลงมันยังอยู่เนี่ยดิ มันน่าจะยังไม่ตายปะ มันไปไหนละ โอ้โห เจอตัวละ โอ้โห อืม มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเล่นหลังกล่องอะ เล่นเป็นหนังอินเดียเลยเนี่ย เออ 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 มาจะรีบไปไหน ไปไหนวะ เออ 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 อืม ขอปิดฉากแล้วกัน อืม เรียบร้อย น่าจะหมดแล้วล่ะ ไหนปืน โอ้โห ให้เป็นชิ้นอีกแล้ว ขอแบบเป็นแท่ง เออ ไม่ใช่ เป็นอัน เออ เป็นกระบอก เป็นลำ เออ อะไรก็ว่าเหอะ เอามาแบบครบเซตอะ ที่ไม่ใช่เป็นชิ้นๆอะ โอเค มันน่าจะไม่มี ไม่น่า ไม่น่ามีคนแล้วล่ะ เมื่อกี้ น่าจะตาฝาดไปเมื่อกี้ มา อ้าว กระเป๋าเต็ม <laughs> เวรกรรม เดี๋ยวขอเคลียร์ช่องก่อน โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเก็บของที่ลืมไว้ดีกว่า โอ้ยครบสักที รู้สึกแอบเหนื่อยเหมือนกันนะ ต้องมาตามเก็บของทุกชิ้น <laughs> บางทีก็อยากจะปล่อยๆไปบ้างนะ แต่คือของมันขาดบ่อยเหลือเกินนะ มาเดี๋ยวเรากลับไปที่รถไฟกันดีกว่า หรือว่าจริงๆแล้วเราควรไปคาดหวังกับเอ่อน้องหมูเด้งดีนะ <laughs> ให้น้องหมูเด้งไปเก็บของให้นะ เราก็ช่างๆของที่มันกองๆอยู่ตามสถานีดีกว่านะ เราก็ไม่ได้เยอะอะไรนักหนา เก็บแค่เฉพาะของจำเป็น มาเดี๋ยวขอเอ่อทำเครื่องรีไซเคิลก่อนนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ มัน มันดูแน่นไปหน่อย <laughs> ขอขยับหน่อยแล้วกันนะ อืม ขยับเตียงนิดนึง เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ โอ้โห ได้พื้นที่เยอะเลย มีพื้นที่เหลืออีกเพียบนะ เอาไว้วางของละเกะละกะได้อีก <laughs> โอเค ทีนี้ เอ่อ เหมือนว่าที่เราต้องใช้จะมีลูกสูบใช่ไหม เขาเรียกว่าลูกสูบใช่ไหม ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไออันเนี้ยนะ ฟอสเซอร์เนี่ย เดี๋ยวก่อนเราต้องใช้เหล็กหนึ่งอัน โอเค แล้วก็ไขมันอีกหนึ่งอัน เออ มีอยู่แล้วในกระเป๋านี่หว่า ไป ลอง craft ดูก่อนนะ มา เออ ถ้าเราต้องใช้อะไรอีกนะ เออ เหล็กฟันเฟืองแล้วก็น็อต โอเค มา เอาเหล็กมาก่อน ต้องใช้อีกอันหนึ่ง อืม เอาไปทำฟันเฟืองก่อน เหมือนน็อตเราจะมีอยู่แล้วนะ ก็อย่าเพิ่ง craft แล้วกัน ไม่อยากเปลืองทรัพยากรตอนนี้ เผื่อว่าเอาไปทำอย่างอื่นได้อีก ใช่ไหมโอโอเค ครบแล้ว มา จัดมา โอ้ย น้ำมูกไหล ปวดศีรษะและเป็นไข้ เอ้า อ๋อ เออ ยังไม่ได้หยิบมานี่หว่า เวรกรรม มา จัดเหล็กมาก่อนหนึ่งอัน อืม แล้วก็เอาน็อตมาด้วยหนึ่งตัว มา ทีนี้ก็ได้ละ ไหนขอดูหน่อยมันใช้งานยังไง โอ้โห interface อย่างงง เอ่อ เหมือนว่าเราต้องเลือก item ที่จะย่อยป่ะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ผมว่าเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวลองเอา part ปืนมาย่อยดู ไม่รู้ย่อยได้ป่ะ แต่น่าจะย่อยได้ แต่เดี๋ยวเราเอาชิ้นที่ดีที่สุดใส่ไว้ในปืนก่อนดีกว่า นะ เราเอาชิ้นที่มันแบบห่วยๆ เอาไปย่อยดีกว่า อย่างนั้นน่าจะ work กว่า เอ่อ อะไรวะเนี่ย เอ่อ เขาบอกว่า เอ่อ อาวุธทุกชนิดนะ ยกเว้นปืนลูกโม่นะ ต้องใช้กระสุนนะ กระสุนจะแตกต่างกันออกไปตามขนาดของลำกล้องนะ เราสามารถหากระสุนได้จากศัตรูนะ หรือไม่ก็ในคลังนะ หรือไม่ก็รางวัลจากการเข้าร่วมสนามประลองนะ หรือจากการเอ่อ craft เอาเองจากโต๊ะ craft ก็ได้ เราสามารถพกกระสุนในแต่ละประเภทได้ปริมาณที่ค่อนข้างจำกัดนะ ขีดจำกัดจะเพิ่มขึ้นนะตามเทคโนโลยีอะไรวะ งง หรือมันจะหมายถึงแบบอัปเกรดหรือเปล่าวะ เราจะอัปเกรดคืออะไร อัปเกรดกระเป๋าอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีแล้วกันนะ คือตอนนี้ไม่รู้อะไรทั้งนั้นน่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้คือผมคิดว่านะไอ้ปืนที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้น่าจะไม่ได้ดีที่สุดนะ เออผมว่าเดี๋ยวผม ลองเอา part พวกนี้ไปใส่ทีละอันแล้วก็นั่งดู status เทียบกันดีกว่า นะเอาที่ดีที่สุดมาแล้วเดี๋ยวเจอกัน นี่แหละ นี่แหละรูปแบบที่สมบูรณ์ที่สุดในตอนนี้นะ คือ rank ของ part มันอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่า status มันแจ่มแมวเลยอะนะก็ จัดไว้ก่อน ส่วนที่เหลือ ย่อยทิ้ง เออผมว่าบางอันเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนดีกว่าคือ status มันค่อนข้างดูแจ่มไปเลยนะ แต่ตอนนี้ก็อืมจัดอันนี้ไปก่อนหนึ่งอัน เดี๋ยวส่วนพวก part ปืนยาวเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนตอนนี้ยังหาพวกเอ่อ part ส่วนอื่นทุยส่วนที่เหลือไม่ครบนะ ไว้ใช้ craft ปืนยาวตอนนี้มีแค่ตัวปืนกับลำกล้องนะ เพราะฉะนั้นแล้วไหนขอลองหน่อยแล้วกันนะ ไหนกดตรงไหนวะอันนี้ใช่ไหม ใส่ไปก่อนเลยนี่ตัวปืน โอเค มาทีนี้ก็ลำกล้อง เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าเรามีเหรียญเหลือนะใช่ไหมนี่ไงมีอีกเหรียญหนึ่งนี้มาขอไปกดสุ่มก่อนเผื่อได้ชิ้นส่วนมา จะได้เอามาใส่ได้เลยนะตรงนี้ใช่ไหมมา ไหนดูหน่อยขอของดี ได้เป็นโอ้โหเศษขยะ โอ้ได้ต้องสามชิ้นไม่ใช่เศษขยะละอุ้ยของฟ้า ได้อะไรมา magazine โอ้โหมาเลย ใช้ได้นะอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าก็ใช้ได้ นี่เอาลำกล้องม่วงมาก่อนเลยแล้วกันนะ มันต่างกันยังไงอะ Heavy Barrel ทุย Heavy Barrel แล้วอันนี้มาเหมือนกัน มันเป็นกระสุนอะไรอะ อืม เท่าที่อ่านมาเมื่อกี้มันขึ้นอยู่กับขนาดลำกล้องนะถ้าจะเปลี่ยนกระสุนอะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปแบบของตัวปืน เอ่อ อันนี้เป็นกระสุนแบบ Hunter หมายความว่าไงวะ Hunter ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เราขาดเอ่อ พานท้ายนะแล้วก็ขาดตัวด้ามจับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะศูนย์เล็ง อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้ยังหาไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำใจไว้ก่อนของมันขาดแคลนมากตอนนี้ งั้นเอาแบบนี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเอาไว้เราไปหากันต่อใน part หน้า <laughs> เดี๋ยว part นี้เราตัดเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมแหมมาตัดที่เดิมไปแล้วในสถานีในมุมเดิมตำแหน่งเดิม แหมน่าเบื่อจริงๆเลยนะเนี่ยเราเนี่ยไม่ไม่เป็นไร อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆทุยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ